สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mai demi นะคะเย่ วันนี้เราจะมา ทำคลิป ผู้ทำนายกันนะทุกคน อืม วันนี้เกิดเรื่องอีกแล้วนะคะ ก็ใครอยากรู้ก็ กดบวกตรงนี้นะคะทุกคนบวกเราใส่ชื่อเราเลยนะคะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราพิมพ์ชื่อเองให้ดู ชื่อใหม่ฮะนะคะทุกคน โอเค แล้วเราก็กดไปที่รูปบ้านสีเหลืองๆนะคะ แล้วก็ไปที่ข้อความได้เลย ไม่ได้อยากเล่าจริงๆ อืม ให้ทุกคนไปดูออกเอง วันนี้เราจะมาเล่นผู้ทำนายกันนะคะ ผู้ทำนาย
ดวงดาวจะนำทางเราไป
สำเร็จภารกิจทั้งหมดจะได้รับชัยชนะ คุณสามารถทำการตรวจสอบเพื่อรู้บทบาทของคนอื่น แต่ละตอนที่ตรวจสอบ ต้องรักษาระยะห่างกับอีกฝ่ายหนึ่ง ในเกมหนึ่ง ตา ท่านตรวจสอบได้มากสุดแค่สามครั้งนะคะ โอเค เอา แล้วแป๊บนึงนะทุกคน นี่มาแล้ว ผู้ทำนายนะคะ นี่ สามารถตรวจสอบคนอื่นได้ ว่าเขาเป็นคนดีหรือตัวแฝง ก็คือที่ ตอนหนึ่งตาก็คือ ถ้าเราทำนายไปแล้ว เราไม่สามารถทำนายได้อีกแล้ว ต้องรอให้กดปุ่มประชุมก่อน ถึงจะทำนายได้อีกครั้งหนึ่ง นี่เราต้องให้เขาอยู่ในวง ถ้าเขาอยู่นอกวงอย่างนี้ มันจะบอกว่าตรวจสอบล้มเหลว เพราะฉะนั้นเราต้องรีบวิ่ง นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะหมุน นี่นะคะทุกคนเราต้องรีบเดินตามอย่างนี้เลย รีบเดินตาม รีบเดินตาม เราจะทำนายเขานะ คนนี้เป็นฝ่ายกลางมันก็จะขึ้นว่า มันจะขึ้นชื่อนะคะ อ่า ฝ่ายของหุ่น อ่า หุ่นจำลองนะคะ ก็คือชื่อของเขาเป็นตัวกลาง อืม เราสามารถไปบอกเพื่อนได้ ต่อไปเราจะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ มันก็ไม่สามารถกดได้แล้ว เราต้องรอประชุมก่อนนะ ถึงเราจะกดได้อีกหนึ่ง ครั้งนั่นเองนะทุกคน โอเค เอา เดี๋ยวนะ
ทั้งหมดอยู่ในการ์ดแล้ว
โอเคมาแล้ว
โชคชะตาและพรหมลิ
เราไปเล่นผู้ทำนายกันดีกว่าทุกคน โอ้ยลืม มี มีของมาใหม่นะทุกคน รางวัลการเติมเงินนะทุกคน มาใหม่ เป็น ท่าทางเต้นนะฮะ หลังจากเติมเงินล็อกอินเพื่อ พอเราเติมไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีล็อกอินเจ็ดวันให้นะคะ ได้ประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือ เอ่อ เหมือนเติม สามสิบหก บาท จะได้รับ ท่า ท่าเต้นนี้นะคะ โอเค เหมือนจะมีอะไรมาใหม่นะ มีวงล้อ มาใหม่ หัวหน้าละ เอ่ย หัวหน้าคณะละครสัตว์นะ หัวหน้าคณะละครสัตว์ เป็นไงล่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน เอาของออก เอ่อ เราเอาเป็น อันนี้ แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็น เริ่มต้นที่เก้า ดาวทองนะ บอกเลยว่าเกลือเด๊ะๆแน่นอน เกลือแน่นอนค่ะ แต่ทุกคนจะไปสุ่มก็ไปสุ่มได้นะคะ เผื่อบางคนอาจจะโชคดีอะไรอย่างนี้ ได้ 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 ได้ครั้งหนึ่งได้เลย หยอกๆ โอ้ย ใส่บัตรผิดทุกคน อ่า ทำนายนะคะ ไป ไปเล่นทำนายกันเลย มาแล้วค่ะทุกคน โอเค คือทุกคนที่ แรงเราน้อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไปทำอย่างอื่นด้วย ทำกันบ้านนะคะ
ฉันล่วงรู้ทุกอย่าง
ก่อนที่เราจะมาทำคลิปเนี่ย เราก็ทำกันบ้านอยู่นะ เออ แรงก็ไม่ได้ ไม่ได้เพิ่มเหมือนเมื่อก่อน ก็หยุดหกวัน พยายามจะทำคลิปให้มากที่สุดแล้วกัน โอเค แต่มันก็ เอ่อ มีพลังเพิ่มขึ้นอีกแล้วไง เอ่อ เรามีช่องใหม่แล้วนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราว่าจะเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวยังไม่ขึ้นให้ตอนนี้ละกัน ให้ทุกคนไป กดที่ช่องเรานี่เลยค่ะ อ่า ไปดูคลิป คอมโบ นะทุกคนจิตบอผีปอบชนะไหมนะคะ ทุกคนจะเห็นเลย ว่าช่องใหม่เราไปพิมพ์คอมเมนต์นะ โอเค โอเคแหละ เอาสีนั้นหายไปไหนแล้ว เราจะไปทำลายเขา อยู่ไหนแล้วล่ะเนี่ย มี อ๋อ จอมตะกะว่าคนหายไปหมด นั่นไง โอ้โห เยอะ มีนักล่าด้วยโอ้ เปิดเสียง
เออตายเยอะเกินไปละ
ลืมเปิดเสียง
ผมเป็นหมอนะเออตอนนี้ที่ผมรู้ก็คือไม่ สีเหลือง
เป็นหมอ
ไม่รู้นะว่าเป็นตะกะหรือเปล่านะเพราะหลังจากที่สีขาวเดินไปปุ๊บสีขาวตายแล้วสีเหลืองอยู่ตรงนั้นอ่ะ
สีน้ำเงินน่าสงสัยเอ้า อ๋อ ที่เราตามเขาหรือเปล่า เราก็เลยดูน่าสงสัย
เออผมว่าเอาสายลับเหรอโอเคงั้นก็ลองน้ำเงินดูก็ได้
สายลับอ่ะ เอ้า
แล้วตอน
<laughs> น้ำเงิน
ก่อนหน้านั้นเห็นขาววิ่งไปไหม
เราว่าเราน่าจะไปตามเขาแน่เลย
เดี๋ยวส่งไม้ให้
เราก็เลยโดน
เออผมไม่เห็นนะผมเห็นแต่คุณลากศพใครไปนะจำไม่ได้น่าจะ ว่าผมอยู่ในห้องอันนั้นตั้งนาน
ห้องอะไรอ่ะ
ห้องควบคุมนาน
อ๋อ
ดาวน์โหลด
เอาเงียบกิ๊บ
อืม
อ๋อพูดแล้ว
ผมถอย เออ เออผมผมเป็นเองครับผมเป็นเอง
เอา
แต่ยังไงมันก็ยังมีตัวกลางนะแต่ยังไงมันก็ต้องมีตัวกลาง
น้ำเงินวิ่งตามนั่นไงทุกคน เราว่า
ทุกคนโหวตทุกคนโหวตผมไปก็ไม่ให้ทำให้เกมนี้ดีขึ้นหรอกเพราะว่ามันยังมีตัวกลางอยู่
อืมน้ำเงินน่าสงสัยเอ้า
ผมไม่ฝากเลยเลยสามารถผมยังไม่ฝากเลยอะ
เป็นทำนายไงทุกคน เราต้องเดินตามคนอื่น
แล้วทำไมเธอแปลงร่างได้ล่ะถ้าเธอเป็นตัวกลาง
ไม่ทุกคนที่เราเดินตามมันมีเหตุผล มันมีเหตุผลอย่างหนึ่งที่เราต้องเดินตามทุกคน โอเคไหม เอ้า เราไม่ได้เป็น เอาสีแดงออกไปเราไม่ได้เป็น
สีอะไรเราไม่รู้
เอาสีแดงออกไป
เออผมไม่แน่ใจเลย
เอาสีแดงออกไปเลยทุกคน
ผมไม่รู้เลยอะไม่รู้เลย
ไม่รู้ก็ทำ
โอ้โห โดนวุเนี่ยทุกคนเราต้องระวังตัวให้มากขึ้น เพราะเราเป็นผู้ทำนาย เราต้องไปตามคนอื่น และก็จะโดนสงสัยแบบนี้ เราไปตามสีส้มไงทุกคนที่เราอยู่ เอ่อห้องเกาะนะทุกคน แล้วเราก็เห็นสีส้ม แล้วก็เลยวิ่งตามหาไม่เจอนะทุกคน โอเค เราต้องระวังตัวนิดนึงนะคะ ถ้าเราเป็นผู้ทำนาย อ่า ถ้าตานั้นมีวางเพลิงเขาอาจจะสงสัยเราว่าเป็นวางเพลิงก็ได้ เพราะว่าเราไปเดินตามคนอื่น อืม นะ เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว สีชมพู สีชมพูกินสีแดงไปแล้ว เอาแล้ว ชมพูกินสีแดงไปแล้วนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู ไปดูคนอื่นกัน สีเหลือง สีส้ม อ่า สีชมพู เอา เอาแล้ว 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 จะกินแล้ว กดปุ่มไหม กดปุ่ม กดปุ่ม อ่า เรียบร้อย กดไปแล้ว
ขอบใจหลายๆเด้อเจ้าที่ปลดปล่อยข่อย
แดงหายไปใครเห็นบ้าง แดงโอ้ยไม่ใช่แดงตาย
อะไรอะ
ถ้าผมรู้นะว่าแดงหายไปไหน ผมรู้นะ
อ่า
แดงหายไปอยู่ในปากไอ้ชมพูอ่ะ เออ กดไลค์ตั้งแต่ทางเดินตามผมมาเลยอ่ะ เออ มันกดอย่างเงี้ย
เออ
เนี่ย มันกดอย่างเงี้ย เออ ตั้งแต่ตามผมมาเลยอ่ะ
เออ
ไอ้เหลืองอะคนดีแน่นอน เพราะมันสแกน ผมสัมผัสได้ ไม่เชื่อ ไม่ต้องมาพูดว่ากดผิด ตะกะก็ชอบอ้างอย่างเงี้ยแหละ วิ่งหนีแทบไม่ทัน เกือบตายละ
ผม
เรียบร้อย
ผม ผม
โอเค เราจะเล่นตานี้ให้จบก่อนนะทุกคน
ที่
เราจะมาฟังเขาพูดกัน
บอกได้ว่าน้ำตาลนะครับ เป็นเป็นหมอนะครับผม
อ่ะ
บอกได้เพราะเพราะน้ำตาลมันก็เชื่อผมว่าผมเป็นคนดีผมเป็นสายลับ
รู้แล้ว
เพราะว่าผมก็สแกนให้น้ำตาลเห็นแล้ว
อ่าฮะ
ถ้าเกิดจะโหวตนะโหวตสีชมพูไป ถ้าเกิดสีชมพูไม่จบโหวตไอ้ส้มไป
โอเค เขาจะบอกสีชมพูไปแล้ว
อย่าโบ้
ไม่ต้องโหวต
<laughs> เป็นไงโดนโหวตออก เป็นไง <laughs> เป็นไง
แดงสะใจมาก
อืมจบ จบเรียบร้อย
โอเค จบเกม เอา MVP เฉย เอา เอาอะไรอ่ะ
ตรงตามที่พยากรณ์ไว้ทุกอย่าง
จบไปอ่ะ
MVP เฉย เอาอะไรอ่ะ เอางงนั่นนี่ เอายังไม่ได้ทำทำนายใครเลย MVP เฉยเลย เอาโอเค ทุกคนวันนี้จบคลิปสั้นหน่อยนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย